สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ทางเข้าบ้านนาตุงนะครับ เดี๋ยวอันนี้อยู่บ้านนาตุงนอกเนาะเดี๋ยวพามาดู บรรยากาศข้างในร้าน เฮ้ยไม่ใช่ร้านนะเป็นตลาดน้อยอยู่ริมทางเนาะโอ้เบิ่งเพิ่นมีขายอย่างแน่เนาะมาเบิ่งกัน หลักๆนี่เป็น หมากกระบกนะครับ หมากกระบกหลายขนาด หมากกระบกหน่อไม้ มันนี่กบ มีกบเนาะ มีกบมีปลาปลาข้อ ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อย โอ้ นั้นมักสมมอ มักสมมอดอกแคแล้วก็มีบวบเนาะ นี่ คือ
จะโตไป
อืม เป็นอันนี้มีมีหอยนำ นี่มีหอย ยัง เอี้ยนเอี้ยนบหรือปลาเนี่ย โอ้ อืม มีปลากับกบเนาะ ธรรมชาติทางนั้นเลย ปลาดุกปลาดุกหลาย อืม
แต่ปลาปลาดุกปลาคอ
อันนี้จะเป็นเนื้อไข่เนื้อ เนื้องัว นี่ อันนี้คือผักพาย
อันนี้ต้องมันห้าพันเลยมันห้าพัน
นะมัดสองพัน โอ้ อันนี้หอยหอยยังเนี่ย
ไปโป๊
หอยโป๊ะอืม หอยโป๊ะ
มีอยู่หามาบ่มีหลายเลยเดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกแล้วมันบ่ออกแล้ว
โอ้ยายใจดีเนาะเป็นเอามากระบอกใหม่สาวอยู่ อืม มากยังเนี่ย
มาก มากสุดเลย
มะขามป้อม
เออมาคามป้อ
อ๋อมะขามป้อม
ลืมแล้ว
<laughs> ลืมมะขามป้อม นั่งขายอยู่ลืมเลย
มันซื้อหลายเลยบ่
<laughs> เนี่ยมะขามป้อม พาไปกินกับหยังอ่ะนี่
กินกับเจียวผง
กินกับเจียวผงอ๋อเฮ็ดเจียวเป็นผงแล้วเนาะ
อันนี้ยัง
แล้วจำ
ซื้อขนมประจำ
โอ้เอาขนมมาจำโอ้โห ขนมมาจำมาก มากอย่างน่าลืมแล้วบัดนี้ มากอย่างนะ
มะขามป้อม
มะขามป้อมอืม จับเบิ่งหน่อยเด้อ
จับโลด
อืม มะขามป้อม มะขามป้อม เอามาแต่ไสนี่มะขามป้อมนี่
เอามาแถวป่าแหละ
มีเนาะแถวนี่
มีอยู่
เออ
หลายอยู่เลย
หลายอยู่เนาะ อืม เอา มันคืออย่างน้อนี่
กล้วย
โอ้มะกล้วยโอ้ มะกล้วย มีดอกแคมี ของขายหลาย หลักๆอ่ะ มักกะบกหลายขนาด อืม แม่ขายมักกะบก คือสิ น่าจะไป หาหลายวันนะกว่าจะได้ขนาดนี้กระบอกนะครับ อืม
หักไปเลย ยังไม่ได้หักขาผู้เจ้ามันนี่แหละ
ครบ โอ้ย เพิ่นสิฮักขา
หักขาหักขาผู้ผู้ถือ
สิฮักขาเฮาแล้วบัดนี้
สวัสดี ทุกทุกท่าน
เบิ่งนี่เบิ่งนี่ หอยใต้
บ้านนาตุงเนาะ
อันนี้นาตุงนอกเนาะ
ได้ของฝาก
พูนผู้นั้นมันมีถ้ำอยู่ผู้ ผู้ผู้
ถ้ำมันนั่นที่เราเคยเข้าไป
แม่นถ้ำ
ฝั่งโน้น
เขาอ้อมไปไกลอยู่เด้ รถ รถพ่วงรถใหญ่เยอะอยู่นะแถวนี้นะครับ นี่ ภูเขาลูกนี้นะจะมีถ้ำเยอะอยู่นะ หลักๆก็หลักๆก็จะมีสองถ้ำที่คนไปเยอะเพราะว่าถ้าไปทางนู้นก็มันไกลหน่อยนะก็เลยคนไม่ค่อยไปเท่าไหร่แต่ว่าผมชอบถ้ำแรกกับถ้ำที่สองนะถ้ำแรกที่จะชอบตรงที่ว่าเข้าไปข้างในต้องมุดเข้าไป นะ มุดเข้าไปข้างในก็ต้องได้ก้มเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีแบบเป็น กว้างๆข้างในเนาะ มีหินย้อยหินอะไรสวยงามนะครับข้างใน นะ ก็พามาดูบรรยากาศตลาดบ้านนาตุงนอกเนาะ ตรง นี้เลยนะครับ เลยทางเข้าบ้านแตนมา เลยทางเข้าบ้านแตนมาสักหน่อยแล้วก็จะเป็น ทางเข้าบ้านนาตุงนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในนู่นจะเป็นบ้านนาตุงเก่าเนาะเพราะว่า แล้วก็ ประชากรเยอะก็เลย พากันย้ายออกมาอยู่ข้างนอกก็มีนะก็เลยเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยเป็นบ้านนาตุงนอก โอเคครับผมจะพามาเบิ่งเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมครับ